สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในเซียนระยองอย่าเฝ้าเบื่ออย่าเฝ้าว่าให้เพิ่นเลขมีผิดมีเข้าให้โอกาสเซียนนะคะเพิ่นก็เป็นเซียนเลขอีกคนหนึ่งงวดผิดก็ผิดอย่าว่าไผคนอื่นก็ผิดคือกันนะคะ <coughs> ไม่ได้ถูกเสมอไป แล้วก็ไม่ได้ผิดเสมอไปให้โอกาสนะคะ บ่ว่าบ่ถูกแล้วก็ทิ้งไปเลย นี่พอกลับเข้ามาเข้าอีกคือจัง หวยคนตระกูลแสนสุขน่ะ ถ้าออกก็ออกไปเลย แล้วก็นานๆถ้าเข้าก็เข้าหลายงวดติดต่อกัน อย่างแม่สารคามเหมือนกันค่ะ เนาะแม่สารคามสิโทรถามอยู่มื้อนี้ โทรถามงวดก่อนคุยกันงวดก่อนว่าหวยมีหาเด้เจ๊แดงว่าซั่นเพิ่นว่าหวยมีหาคักๆเจ๊แดงนี่โอ๊ยบ่หูใส่บ่มักหา เนาะแม่สาวอีกเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้เลขมาอีก แม่สาวอุดรโทรมาบอกเมื่อวานไปเที่ยวงานไหลเรือไฟอยู่ค่ะเนาะก็เลยคุยกันแป๊บนึงเสียงมันดังก็บอกว่าเดี๋ยวสิโทรไปหาดอกเลยวางสิกับแม่สาวก็ได้ กับอัน แม่สารคามก็หลายงวดแล้วบ่เข้า ไม่เข้าถ้าไม่เข้าก็หลุดยาวเนาะนี่เซียนระยองคือกันหลุดมาบ่ทันกี่งวดดอกค่ะ 3-4 งวดเนาะ ประมาณนั่นล่ะ รอให้โอกาสเพิ่น เซียนทุกเซียนมีผิดมีเข้ามีหลุดนะคะ ให้โอกาสเบิ่งเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อจังใดเฮาก็เล่นเลขเปิดใจเปิดโอกาสทำตัวให้เป็นน้ำ ไม่เต็มแก้วนะคะรับฟังได้เบิดเทลงมาเด้อรับฟังได้เบิดส่วนจะตามใจส่วนจะทำยังไงส่วนจะคิดยังไงก็เรื่องของฉันฉันรับไว้เบิดทุกเรื่องทุกเรื่องทุกเรื่อง เนาะ รับไว้หมดพิจารณาคนใส่สติปัญญาคนที่มีปัญญาเขาจะไม่ทำเป็นน้ำล้นแก้วค่ะเขาจะผู้นั้นคิดมากผู้นั้นเว้ามากเก็บข้อมูล ความรู้นิดๆหน่อยๆทุกอย่างค่ะได้ความรู้และได้ประสบการณ์หมดบ่ว่าอาชีพสายงานอีหยังเนาะค่ะเอาไว้เบิดทุกอย่างแม้แต่ดิไอคอน อัพไว้เบิด รับไว้เบิดเนาะนี่แหละ ก็มันก็มีภัย มีทั้งคุณทุกอย่างอย่างงาน YouTube เจ๊แดงก็รับไว้เอาพิจารณาถ้าไม่มีการเรียนรู้เราก็ไม่มีวันนี้เนาะเราจะสำเร็จด้วยได้วิชาใดวิชาหนึ่งเลย สำเร็จด้วย YouTube แต่ว่าเลยอาจจะเสียโอกาสหนึ่งก็ถือเป็นประสบการณ์และก็เรียนรู้ถึกตรงว่างสิได้เงิน เดี๋ยวไอคอนกรุ๊ปบอกเจ๊แดงนะคะสิไปแจ้งความใส่ สิไปใส่มันจังสิได้เงินง่าย เราเอาสินค้ามาแล้วสรุปมันไม่ได้ขายเลยเนาะต้องเอาไปทำบุญตามวัดตามวาแจกคนที่ฮักเป็นของฝาก เป็นของฝากแล้วก็มากิน ญาติพี่น้องกินเพื่อนผู้นี้กิน ขอสำคัญไปใส่กับไปฝากไปต้อน ครูบาอาจารย์ได้ฉันบ้างเนาะค่ะเนาะ ทำบุญบ้างเนาะ แล้วก็ให้คนที่รักเป็นของฝากให้คนที่ชอบเจอหน้าใคร ชอบแล้วก็ให้เป็นของฝากไปเนาะค่ะเนาะ กินซอยกันตัวได้เงิน <laughs> เสียเงิน200,000มาละบอกเจ๊แดงแน่สิไปใส่หาทนายตั้มบ่หรือสิไปหา กันชัยออกรายการโหนกระแสบ่ ที่แรกเราหลอกว่า บอกว่า เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ร่วมตัวนี้ดีแน็กอ่ะดีแน็กเม็ดฟูนะเม็ดฟูละลายน้ำนะ ละลายน้ำนะ กิน อัน สิเป็นเจ้าของร่วมถ้าได้ขายนะเงินปันผลให้ทุกปียอดขายของดีแน็กนี่ยอดขายของเม็ดฟูสิปันผลให้ทุกปีแล้วปีได้เป็นล้านเขาว่าเนี่ยโอ้ยเจ๊แดงก็โลภมากอยากนอนอยู่ซื่ออยากมีเงินปันผลมากเป็นปีค่ะที่นี่ มันบ่แม่นจั่งซั้น พอดีแน็กเม็ดฟูออกมาแล้ว กะพวกเฮาซื้อกันเบิดล่ะมันขายบ่ได้สิไปขายไสขายบ่ออก ที่นี่ กับเอาผลิตภัณฑ์อื่นมาทบทับ คอลลาเจนบ้างไอ้ครีมบ้างแล้วก็ไอ้กาแฟบ้างดีแน็กสรุปเราหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ขายดีแน็กไม่ได้ขายเม็ดฟูสรุปถ้าไม่ได้ขายเราไม่มีเงินปันผลมาเลยค่ะเงินปันผลน่ะ ได้แค่ 4,000 กว่าบาทนะคะ 4,000 กว่าบาทของผลิตภัณฑ์ดีแน็กนะก็ถือว่าถูกหลอกเนอะค่ะเนาะหยุดสต็อกเลยไม่มีออกมาไม่ผลิตออกมาเลยผลิตแต่สินค้าใหม่ๆออกมาขาย บูมดีแน็ก แล้วก็ ทุกอย่างยาสีฟัน ทุกอย่างผลิตออกมาทับดีแน็กเม็ดฟูเลยบ่ได้ขายเลยบ่ได้ผลิตเราจะมาเอาที่เงินที่ไหนล่ะไปปันผลใช่ไหม เอาไปออกของกระแสบอกเจ๊แดงเนี่ย สิติดต่อทางไหนบ่ไปลงซื้อแจ้งความไว้ซื้อดอกพี่ได้ก็เอา เนาะค่ะมีโอกาสที่จะได้คืนแล้วก็ เอา เว้าหลายๆมาขายครีมเฮาแต่ครีมตัวนี้บ่ได้ ไม่ได้ เป็น บ่ได้เป็นอัน ต่อนะคะไม่ใช่ต่อ ไม่ใช่ลูกโซ่นะคะไม่ใช่ลูกโซ่เลยตัวนี้น่ะคุณไม่ต้องเป็นตัวแทนหรือเป็นตัวแทน ก็ได้ไม่เป็นตัวแทนก็ได้มีขายผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าใช้ดีแล้วบอกต่อค่ะโดยไม่มีแชร์ลูกโซ่เลยเนาะ ผลิตภัณฑ์ใช้ดีแล้วบอกต่อแค่นั้นเอง เนาะจะมีขายตามตัวแทนแล้วก็ห้างร้านต่างๆห้างต่างๆที่เขาไปขายร้านต่างๆร้านเช่นร้านสปาร้านเสริมสวยก็จะขายประเภทนี้นะคะร้านเสริมสวย ที่เพิ่นรับไปจำหน่ายไม่ใช่ตัวแทนนะรับไปจำหน่าย ที่ร้านเสริมสวยเท่านั้น ไม่ได้บอกเป็นเพียงแต่ว่าคุณใช้ดีคุณก็บอกต่อแค่นั้นจบเนาะเนาะ แล้วก็ อันนี้12ออยพัดมีอย.อยู่แล้วค่ะมีอย.กินทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศค่ะยาวนานมา 4-5 ปีแล้วนะคะเป็นอาหารเสริมค่ะเสริมสายตาให้สายตาเราดีสายตาที่ฝ้ามั่วให้สายตาแจ่มต่อเนื้อต่อแดดต่อลม ก็กินได้ผู้ใดเป็นเบาหวานก็กินได้ช่วยให้เบาหวานไม่ขึ้นตาให้ตาแจ้งตาสว่างค่ะเนาะเป็นขีดตาสายตา สั้นสายตายาวอันนี้ก็เป็น อันนั้นคือกันอาหารเสริม บำรุงกระดูกบำรุงฟันบำรุงกระดูกบำรุงแคลเซียมของเฮาที่มันขาดหายก็ไปบำรุงไปเนาะค่ะแคลเซียมเฮาคนวัยแก่มันขาดหายทำให้กระดูกผุกระดูกพรุน <laughs> ไปเบิ่งตัวเลขกันว่าหลายแล้ว ค่ะบนวิ่งบน1ชุดแค่นั้นเองเนาะค่ะเนาะ บน1ชุด วิ่งบน บนวิ่ง6ตัวเดียวค่ะ6ตัวเดียว จับคู่2คู่เท่านั้นค่ะ6 6 6 4แค่นี้ ถูกก็ถูกบ่ถูกก็บ่ถูกนักเลงพอเนาะ ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่ว่ากัน ใจนักเลงหน่อยเสียอย่าโวยวายได้อย่าดีใจดิ หวยเจ๊แดงนี่แหละเสียหลายงวดแล้วเป็นโรคซึมเศร้าแอดมินว่าเจ้าทุกข์อีหยังเจ้าเศร้าอีหยังหั่น โอ้ยเป็นโรคซึมเศร้าบ่ถูกหวยบ่ได้คิดอีหยังดอก เป็นโรคซึมเศร้าย้อนบ่ถูกหวยก็เลยว่าโอ้ยเจ้าก็ได้เขาทุกข์อันนั้นเหมือนอื่นเจ้าบ่ถูกหวยเจ้าเป็นโรคซึมเศร้า มันบ่ถูกหลายมันเสียหลายก็เป็นโรคซึมเศร้า เดี๋ยวไปเอาน้ำดีไอคอนมาซื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ ว่าจังใดเป็นยาเสพติดเข้าไปแล้วทุกวันนี้ของผู้ใดก็ได้เนาะค่ะเขามาไลฟ์แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 66 กับ 64 เท่านั้นถูกก็เอาไม่ถูกก็ไม่เป็นไร2คู่เท่านั้นนะ16 ตุลาเบิ่งข้อมูล เซียนระยองซองละแสนตัวนี้ เป็นความ เป็นอาจสิเป็นไอ้คำอุปทาน คำที่คล้องจองคำที่มันสวยหรูนะคะ นะ อาจจะเป็นอุปไมย อุปมาอุปไมย เซียนระยองชุดซองละแสน บนวิ่ง 6 ตัวเดียว นี่จั่งคือเลขซองได้ตัวเดียวสองตัวนะ ถ้าเป็นขโยงบ่คือเลขซองดอกค่ะท่านผู้ชม ซื้อมา 100,000 บาท ไปเป็น 10 โต บ่ถูกสามงวดล่ะ ในกลุ่มมันน่ะ เอาผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเจ๊แดงขึ้น QR code ให้บ่เนาะ อยากเข้ากลุ่มขึ้น QR code ในกลุ่มเขาเจ้าเสียไป เจ๊แดงเสียไป 999 บาทนั่นนะ สามงวดแล้วบ่ถืกนั่น หวยลาว คนฮ้องไห้เบิดกลุ่ม เสียเงินเข้าไปผู้ละ 999 บาท โอ้ เจ้าก็สลาด ข้อยก็โง่ หวยให้ฟรีเนี่ยถูก ถมเถบ่เอา สิไปเข้ากลุ่ม เขาบ่ได้เอามาจากกองสลาก ถ้าเอามาจากกองสลากจริงๆ นะ หรือว่าถ้าซื้อมาเป็นชุดนะ มันแค่นี้ค่ะ แค่ 46 กับ 66 แค่เลขสองโตแค่นั้นเนาะ หวยซองนะ บ่มีเกินสามโตค่ะ เนาะ อันนี้ยังเป็น 10 โต บอกว่าเลขลับวงในว่าซั่น บอกว่าเลขซองซื้อมาเป็นแสนว่าซั่น เป็น 10 โต ผู้ใดก็เฮ็ดขายได้ดอกแนวนั้น หลอกคนเข้ากลุ่มเสียเงิน 999 บาท เจ๊แดงนี่ล่ะเป็นหนูทดลองยา ชอบอะไรที่ทดลองก่อนเพื่อนเลย นี่ได้ประสบการณ์มาบอกหมู่ละ ของฟรีเขาแม่นบ่อึดบ่อยาก ไปเข้ากลุ่มให้เสียเงินอีก เจ้าก็ได้ แต่เป็นโง่ดิ ยอมรับว่าโง่ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ